ไปความเพียรสามบทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ ที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทัง จัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนนโยปาหุนนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตังโลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยังมันตา มันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสัง โกนังอุปสันติ นิเสหัง มาตาปิตาวะ โอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโป ตัตถุ โนทีปังกาเลเทโวสุโป เสธิ กินจิเทโวเยสักโก ปัจฉังทัส ทัสมิง กินเนวาทัตตาปิยังกินตัง สาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนาชนายะเยมณี จินดาปิยังจะทนังสัพเพชนา พหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สักกัตตวา สักกัตตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง อิหังเทว มนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุขา วูปสะเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง ปริลาหุปัสสะมนังธัมมเตเชนะโสตินา นัตถันตุปัทถวา สัพเพพยา วูปสะเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถัง อุตตมังวรัง อาหุเนโยปาหุเนโยสังฆเตเชนะโชตินา นัตถันตุปัทถวา สัพเพโรคาปุโวปะสะเมนตุเต ภาพที่สอง พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม ทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนะยิโก ปัจจัตตังเวติโพ เวตัพโพวิญญูหีติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีกิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติ สิบ กินดามณีปิยังมันตัง กินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติ สิเนหัง มาตาปิตาวะ อาระหังปะโพ ตัญจะมหาราชาตวังมัง โปสัตถุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเทสัง เสธิ กินจิเทโว ยะเย สักกาปัจฉังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตตาปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนา นเยมณีกินดาปิยัง จะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวา สักกัตตวาธัมพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ทิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัตถันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสะ เวนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตรัง อุตตมังวรัง ปริลาหูปสะมะนัง ธัมมะเตเชนะ โสตินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพพยาโวปสะเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง อาหุเนยโยปาหุเนยโยสังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพโรคาโวปัสสะเมนตุเต รอบที่สาม พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเท เวทิตัพโพวิญญูหิติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโต ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทัง จัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีขรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติ สีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมัง โปสัตถุ โนทีปังกะเลเทโวสุโปเสสิเสธิ ยินจิเทโวเย สกโกปัจฉยัง ปัจฉัง ทัสมิง กินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สาลิปุต โตภวันตุเม สิทธิลาภังชนาย นเยมณี จินดาปิยังจะ ทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวา พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพทุกขาวูปสะเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปัสสะมะนังธัมมเตเชนะ โสตินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพมะพยาวูปสะเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยโยปาหุเนยโยสังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพ โรคา วูป สะเมนตุเต บทที่สิบเอ็ด เจ็ดนะคะ